ครับนี่ก็ ปลูกต้นไม้เสร็จแล้วก็ลุงหว่างก็จะพา FC นะครับ มาชมนาชมสวนต่อนะครับ ครับนี่ก็ยามแล้งนะครับ มันก็หญ้าก็แห้ง เหี่ยวไปหมดนะครับ ครับนี่ก็เหลือแต่ตอฟางนะครับตอฟางก็ ตายไปหมดแล้วนะครับ FC ครับต้นนั้นก็เป็นต้นมะขามนะครับ FC ต้นนี้นะครับ เป็นต้นมะขามเปรี้ยวนะครับ ที่นาลุงหว่างนี่ นะครับ ก็ดกอยู่นะครับโน่นนะครับ ครับนี่ก็มาชมสวนเลยนะครับ FC อ๋ออันนี้ก็ น้องชายของลุงหว่างบุกเบิกหมดแล้วนะครับ FC นี่ครับก็จุดไฟเผาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นไร่ ของคุณแม่ของลุงหว่างนะครับ แต่ของลุงหว่างก็ขึ้นจากนามาก็6 เมตรนะครับ FC ลุงหว่างว่าจะให้รถไถมาปรับนะครับ แต่ก็ ยังไม่มีทุนให้ปรับนะครับ ก็เอาไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ครับนี่ก็น้องชายก็จะทำสวนมันนะครับ FC อันนี้ก็มันนี่ก็ยังไม่ได้ ถอนยังไม่ได้กลนอยู่นะครับ นี่นะครับ มันนะครับ เพราะว่า ตอนที่ปลูกนั้นเอาหญ้าไม่ได้นะครับ หนูมันกินหมดแล้วนะครับ FC กินหมดแล้วหัวมันนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา FC ไปชม ต่ออีกนะครับโน่นนะครับ ส่วนของลุงหว่างตรงโน้นตรงที่มันรกๆแล้วก็ตอนนี้ น้องชายจุดไฟ เผาแล้วนะครับ FC เผาหญ้านะครับเผาหญ้า ไปชมกันเลยนะครับ FC ครับปุ๋ยนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะครับ FC ก็จะมาหว่านแล้วก็ เอารถไถไถกบนะครับ นี่ก็เอามาใส่สวนมันนี่แหละครับ FC นี่น้องชายของลุงหว่างเตรียมเรียบร้อย นะครับ มาใส่สวนมัน เดี๋ยวลุงหว่างพาไปชม สวนมันตรงโน้นนะครับ นี่นะครับน้องชายของลุงหว่างมา บุกเบิกนะครับ แปลนเอิดเติดนะครับ FC แต่ก่อนรกมากเลยนะครับ ตอนที่ลุงหว่างถ่ายให้ดู เพราะว่าลุงหว่างไม่มีเวลาที่จะมาทำ นะครับ FC เดี๋ยวผมไปนี่ให้ดู นะครับ นี่ก็น้องชายก็ตัดไม้ลงไปหมดแล้วนะครับ มันก็ติดติดกันนะครับ ติดกับสวนของลุงหว่างที่ปลูกต้นไม้อยู่โน่นนะครับ ฝั่งโน้น ก็จะมียางอยู่มาหย่อมมาเหยียมอยู่นะครับ FC ต้นยางนะครับ ต้นยางต้นยางยางพารา นี่นะครับนี่ก็เป็นเอิดเติดแล้วนะครับ FC มองไปทางไหนก็ เป็นเอิดเติดนะครับ มองขึ้นไปภูประพางนะครับ ทางนี้นะครับ ทางนี้จะเป็นภูประพาง ตรงหัวสวนของลุงหวางนะครับ ตรงด้านข้างตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็นภูเหล็กไฟนะครับ FC แล้วก็ตรงโน้นนะครับ ก็จะเป็น ภูโกโลนนะครับ ไปที่อ่างกบโน่นนะครับ FC พาชมสวนก่อนนะครับ ชมสวนชมสวนยาม เที่ยงเที่ยงนะครับ FC ท่อของลุงหว่างก็ยังเหลืออยู่ยังไม่แตกนะครับ FC แต่ก่อนลุงหว่างก็ปลูกโกโก้นะครับแถวนี้ แต่ไม่มีน้ำ เพียงพอนะครับ ก็ลงทุนไปเยอะนะครับ ก็ ไม่ได้นะครับ FC ลุงหว่างเอาท่อมาใส่ตรงนี้ อันนี้เอาไปไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอาไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันหนักมากนะครับ ลุงหว่างเอาไปคนเดียวไม่ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ลุงหว่างมันเฒ่าแล้วครับ FC ตอนนู้นเอามา3คนนะครับ เอากิ้งขึ้นรถนะครับ กิ้งขึ้นรถ รถไถนะครับ รถไถน้อย ก็ลากมาตรงนี้ ลุงหว่างซื้อ มา2ท่อนะครับ FC 2ท่อก็วางไว้ตรงนู้น ว่าจะซื้อมาสัก5ท่อแหละแต่ว่า เอา2ท่อลองดู เอามาลองน้ำนะครับ FC ครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ครับนี่ก็พาชมสวนนะครับชมสวนยาม เที่ยงเที่ยงนะครับ FC ครับ ตรงนู้นก็จะเป็นนาของลุงหว่างนะครับ ตรงที่มีต้นกล้วยอยู่ นะครับที่มีต้นกล้วยอยู่นั้น ก็ลุงหว่างทำนา2ไร่นะครับ ตรงนี้นะครับ FC ติดกับสวนตัวนี้นะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปของลุงหว่างนะครับ ขอให้ FC ทุกคนนะครับ มีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ